ช่วยกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจขอขอบคุณ บทที่ 31 เมื่อเห็นเพื่อนสาวหายตัวไปในฝูงชนฉินจ่าก็อดไม่ได้ที่จะรู้สึกว่าตัวเองตกหลุมพรางเข้าให้แล้วท่ามกลางสายตาจับจ้องของผู้คนบนถนนคนเดินเขาแทบจะทำตัวไม่ถูกเขานึกถึงที่กู้หมิงเคยเล่าว่าเจ้าของร่างเดิมถูกปฏิเสธจากน้องสาวคนหนึ่งเมื่อไม่นานมานี้แต่ฉินจ่าไม่คาดคิดว่าจะได้พบเธอในวันนี้ยิ่งไปกว่านั้นเพื่อนของเธอยังจงใจผลักให้เธอล้มเข้ามาในอ้อมแขนของเขา เหตุการณ์นี้ไม่เพียงทำให้ฉินจ่ารู้สึกกระอักกระอ่วนแต่ยังทำให้เสี่ยวอยู่หน้าแดงก่ำด้วยความเขินอายเธอรีบถอยออกห่างและก้มหน้างุดขอโทษนะคะออกไปจากตรงนี้ก่อนดีกว่าฉินจะส่ายหน้าพลางยิ้มคือนอก่อนจะจูงมือเธอออกจากร้านโทรศัพท์น้องสาวคนนี้ดูเหมือนจะเป็นคนขี้อายไม่เก่งเรื่องการพูดจาดีกว่าที่จะรีบออกไปก่อนกลายเป็นละครน้ำเน่าให้คนดู เสี่ยวอยู่เป็นเด็กสาวที่ขี้อายและดูอ่อนแอมากเมื่อถูกฉินจ่าลากตัวไปก็ยอมตามอย่างว่าง่ายไม่มีท่าทีขัดขืนแม้แต่น้อยเห็นแบบนี้แล้วฉินจ่าก็อดยิ้มไม่ได้น้องสาวจะทำแบบนี้ไม่ได้นะถ้าเจอคนไม่ดีเข้าจะทำยังไงที่สำคัญคือเพื่อนของเธอก็ไม่น่าไว้ใจเลย จริงๆแล้วเจ้าของร่างเดิมเก่งเรื่องการเลือกคอนอจริงๆเขาไปหมายปองเด็กสาวที่ขี้อายและไม่กล้าแสดงความคิดเห็นนอแบบนี้เมื่อเทียบกับหลิวชิงจื้อและเหยาจิงแล้วเสี่ยวว่าอยู่ดูเหมาะจะเป็นเป้าหมายมากกว่าฉินจะอดคิดไม่ได้ว่าผู้หญิงหน้าตาดีอย่างเดียวไม่พอนิสัยและบุคลิกสำคัญที่สุดการจะเอาชนะใจสาวเก่งอย่างหัวหน้าแผนกทั้งสองคนไม่ใช่เรื่องง่ายพวกเธอมีความสามารถสูงและประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานมากเกินไป เนื่องจากมีผู้คนพลุกพล่านบนถนนคนเดินฉินจ่าจึงพาเสี่ยวอยู่แทรกตัวเข้าไปในฝูงชนเพื่อไม่ให้ดึงดูดความสนใจจากคนรอบข้างเธออยากกินอะไรไหมฉินจ่าเอ่ยปากทำลายความเงียบพร้อมกับปล่อยมือจากเธอถึงแม้เธอจะไม่ขัดขืนแต่นั่นไม่ได้หมายความว่าเธอเต็มใจเขาไม่ควรบังคับเธอมากเกินไป กินเหรอคะเสี่ยวอยู่พยักหน้าเบาๆอย่างลังเลก้มหน้างุดเหมือนคนเป็นออทิสติกไม่รู้จะพูดอะไรดีเมื่อเห็นท่าทางของเธอฉินจ่าก็แอบมองป้ายชื่อที่ติดอยู่บนอกเสื้อนักศึกษาของเธอถังเสี่ยวอยู่ชื่อที่ไพเราะดีฉินจะแซงทำเป็นไม่สนใจหยุดอยู่หน้าแผงขายเครื่องดื่มข้างทางพยายามทำลายความเงียบด้วยการถามว่า อยากดื่มอะไรไหม ไม่เป็นไรค่ะถังเสี่ยวอยู่ส่ายหน้าอย่างสุภาพฉินจ่าจึงหันไปสั่งกับคนขายชานมไข่มุก2แก้วครับได้ค่ะรอสักครู่นะคะแม่ค้าตอบอย่างร่าเริงมองทั้งสองคนด้วยสายตาเป็นมิตรแล้วถามว่าเดทแรกเหรอคะฉินจะได้แต่ยืนงงไม่ได้ปฏิเสธในเมื่อไม่มีใครช่วยแก้ความเข้าใจผิดก็ปล่อยไปตามนั้นแล้วกัน แต่ถังเสี่ยวอยู่กลับทนไม่ไหวรีบอธิบายเสียงเบาคุณป้าเข้าใจผิดแล้วค่ะ พวกเราไม่ได้เป็นแฟนกันเธอรีบเปิดกระเป๋าหยิบกระเป๋าสตางค์ออกมาชานม2แก้วเท่าไหร่คะหนูจะจ่ายเองไม่ต้องผมจ่ายเองฉินจะรีบหยิบเหรียญมังกรออกมาจ่ายค่าเครื่องดื่ม ในเมื่อตอนนี้มีเงินติดกระเป๋าแล้วเขาก็อยากทำตัวสุภาพบุรุษสักหน่อย ระหว่างรอเครื่องดื่มฉินจะถือโอกาสชวนคุยไม่ได้เจอกันนานเลยนะเป็นไงบ้างก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ค่ะถังเสี่ยวอยู่ส่ายหน้าก่อนจะรีบอธิบายต่อเหวินรู่นะค่ะ เธอชอบทำอะไรบ้าๆอย่าถือสาเธอเลยนะคะ ตอนแรกหนูไม่ทันเห็นว่าพี่อยู่ในร้านก็เลย ไม่เป็นไรหรอกฉินจะยิ้มพลางยักไหล่จริงๆแล้วฉันก็เป็นฝ่ายได้ประโยชน์นี่นาได้ยินคำพูดติดตลกนั้นถังเสี่ยวอยู่หน้าแดงเรื่องเงยหน้ามองเขาด้วยสายตาตำหนิพี่ไม่โกรธหนูจริงๆเหรอคะเธอผิดอะไรล่ะฉินจะถามพลางรับชานมที่แม่ค้าเพิ่งชงเสร็จมาถือไว้ อย่าคิดมากไปเลยถึงไม่มีอะไรพิเศษเราก็เป็นเพื่อนกันได้ไม่เห็นต้องกลัวว่าใครจะมองยังไงแค่กินข้าวคุยกันธรรมดาใช่ไหมถังเสี่ยวหยูไม่ตอบเพียงแต่เหลือบตาขึ้นมองเขาดวงตากลมโตเริ่มมีน้ำใสๆเอ่อคลอเมื่อต้องเผชิญหน้ากับคนรู้จักของเจ้าของร่างเดิมฉินจะแม้จะทำเป็นไม่ใส่ใจแต่ในใจกลับต้องระวังทุกคำพูด เมื่อเห็นท่าทางของถังเสี่ยวหยูเช่นนี้เขาจึงยิ้มแล้วถามอย่างแนบเนียน เธอว่าฉันเปลี่ยนไปมากไหมก็ดูมีชีวิตชีวาขึ้นนิดหน่อยถังเสี่ยวหยูตอบอย่างไม่รู้ตัวค่อยๆผ่อนคลายขึ้นรอยยิ้มบางๆผุดขึ้นบนใบหน้าแต่ก่อนพี่มักจะหลบหน้าหนูตลอด ดูอึดอัดแปลกๆยังไงไม่รู้หมายความว่าฉันไม่สบายใจเวลาอยู่กับเธองั้นเหรอฉินจะคิดในใจนี่คงเป็นนิสัยของเจ้าของร่างเดิมเขาลองคาดเดาความรู้สึกของอีกฝ่าย ตามทฤษฎีแล้วบุคลิกของเขาควรจะเหมือนเจ้าของร่างเดิมสัก 90% ยิ่งมีกู้หมิงอยู่ในหอพักด้วยหากมีการเปลี่ยนแปลงมากเกินไปคงจะดูผิดสังเกต จากที่ถังเสี่ยวอยู่เล่าเจ้าของร่างเดิมคงไม่เก่งเรื่องการเผชิญหน้ากับผู้หญิงในที่ส่วนตัวหลังจากคิดคร่าวๆฉินจ่าก็เดินไปตามถนนคนเดินพลางพูดอ้อมๆเมื่อกี้นี่เหวินรู่บอกว่าเธอมีเรื่องไม่สบายใจเล่าให้ฟังได้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้นไม่มีอะไรหรอกค่ะแค่มีเรื่องนิดหน่อยที่บ้าน ถังเสี่ยวหยูตอบเสียงเบาไม่ได้อธิบายต่อเธอเปลี่ยนเรื่องพูดพร้อมรอยยิ้มพูดถึงเรื่องนี้ ช่วงนี้ดูเหมือนพี่จะเจอเรื่องวุ่นๆในวิทยาลัยเยอะเลยนะคะหนูอยู่ในลานประลองวันนั้นเห็นพี่ต่อสู้กับโจเหวินทงหนูแทบจะคิดว่าพี่เป็นพูดไปครึ่งทางถังเสี่ยวหยูก็เปลี่ยนความคิด จริงๆตอนนั้นหนูตกใจมากเลยนะคะไม่คิดว่าพี่จะเก่งขนาดที่ถึงกับเอาชนะเขาได้อย่างง่ายดายทั้งสองเดินคุยหัวเราะกันไปตลอดทางก่อนจะหาร้านอาหารเข้าไปนั่งทานด้วยกันบรรยากาศดีอาหารอร่อยฉินจะทานอย่างเพลิดเพลินหลังจากผ่อนคลายขึ้นถังเสี่ยวหยูก็พูดคุยมากขึ้นหัวข้อสนทนาบนโต๊ะอาหารหลากหลาย แต่เธอแทบไม่พูดถึงเรื่องส่วนตัวเลยนอกจากกระแสล่าสุดเกี่ยวกับฉินจาในวิทยาลัยที่เหลือล้วนเป็นเรื่องทั่วๆไปเมื่อถังเสี่ยวหยูไม่อยากพูดเรื่องส่วนตัวฉินจาก็ไม่ซักไซ้มากไปถ้าไม่ใช่เพราะเหวินรู่จัดฉากให้เจอกันที่ถนนคนเดินเขาคงไม่ได้พบกับถังเสี่ยวหยูด้วยซ้ำจะไปถามอะไรมากกว่านี้ได้อย่างไร หลังทานอาหารเย็นเสร็จทั้งสองก็แยกย้ายกันกลับวิทยาลัยกลับถึงหอพักฉินจะพบว่ากู้หมิงไม่อยู่เขาทิ้งตัวลงบนเตียงอย่างหมดแรงและผล็อยหลับไปวันนี้ออกไปซื้อโทรศัพท์มือถือแล้วบังเอิญเจอถังเสี่ยวอยู่ต้องคอยระวังคำพูดจนเหนื่อยสมองพรุ่งนี้ยังต้องไปจัดการกับนักศึกษาแลกเปลี่ยนอีก จำเป็นต้องพักผ่อนเก็บแรงไว้ก่อน บทที่ 32 รุ่งเช้าวันใหม่ฉินจะตื่นแต่เช้าตรู่และออกจากหอพักพร้อมกับกู้หมิงเมื่อมาถึงประตูทางเข้าหลักของวิทยาลัยพวกเขาพบว่ามีสาวงามในชุดเชียงซัม12 คนยืนเรียงรายอยู่สองข้างทางนี่มันอะไรกันนั่นไม่ใช่คนของแผนกมารยาทหรอกเหรอ ในที่สุดก็ยอมออกมาต้อนรับแขกแล้ว กู้หมิงรีบหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาถ่ายภาพเก็บไว้ 2-3 รูปฉินจะเห็นภาพงดงามตรงหน้าประตูจึงหยิบโทรศัพท์เครื่องใหม่ของตนขึ้นมาบันทึกภาพเช่นกันแผนกมารยาทถือเป็นแผนกที่พบตัวได้ยากและได้รับความนิยมที่สุดในสหภาพนักศึกษาสมาชิกทุกคนในแผนกล้วนเป็นสาวงามพวกเธอรับผิดชอบงานต้อนรับของวิทยาลัยหากไม่ใช่แขกคนสำคัญก็ยากที่จะได้เห็นพวกเธอพร้อมหน้าพร้อมตากัน การมีอยู่ของแผนกมารยาทถือเป็นหน้าตาของมหาวิทยาลัยไห่เฉิงด้วยเหตุนี้ตั้งแต่ก่อตั้งแผนกจึงคัดเลือกเฉพาะสาวงามเข้ามาเป็นสมาชิกแม้ฉินจะเคยได้ยินกิตติศัพท์ของแผนกมารยาทมาก่อนแต่วันนี้เป็นครั้งแรกที่ได้เห็นกับตาอดรู้สึกตื่นตาตื่นใจไม่ได้ ช่างงดงามจนน่าตะลึงต้องยอมรับว่าแผนกมารยาทสมกับเป็นไฮไลท์ของวิทยาลัยจริงๆสาวงามทั้ง12คนแบ่งยืนเป็น2แถวข้างละ6คนแต่ละคนรูปร่างสูงโปร่งสง่างามหน้าตาล้วนงดงามไร้ที่ติชุดเชียงซัมทรงพอดีตัวแบบตะวันออกช่วยขับเน้นเส้นสายอันงดงาม ชายกระโปรงสีขาวบริสุทธิ์ราวหิมะช่างน่าหลงไหล สิ่งที่น่าสนใจคือชุดเชียงซัมของพวกเธอมี3สีขาวดำและแดงสะท้อนถึงสายการฝึกฝนที่แตกต่างกันสีขาวคือวิถีเซียนสีดำคือวิถีปีศาจและสีแดงคือสายศิลปะการต่อสู้สาวงามที่สวมชุดสีเดียวกันแผ่กลิ่นอายของพลังในสายเดียวกันออกมาอย่างชัดเจนภาพอันงดงามตระการตาเช่นนี้จะไม่ให้ผู้คนหยุดมองได้อย่างไร ขณะนี้ไม่เพียงมีนักศึกษามากมายมารวมตัวกันบริเวณประตูทางเข้าหลักแม้แต่ผู้คนที่เดินผ่านไปมาก็ต่างหยุดชะงักและหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาบันทึกภาพฉินจ่าและกู้หมิงมองหน้ากันแล้วตัดสินใจเข้าไปนั่งในป้อมยามก่อนยังไม่ถึงเวลาปฏิบัติหน้าที่ของแผนกตรวจสอบวินัยไม่จำเป็นต้องรีบร้อน ด้วยสาวงามแผนกมารยาททั้ง12คนยืนประจำการอยู่ที่ประตูหากพวกเขาไปยืนเกะกะอาจทำลายองค์ประกอบอันงดงามจนทำให้ผู้คนวิพากษ์วิจารณ์เป็นแน่เหล่าฉินดูท่าวันนี้คงมีแขกสำคัญมาเยือนวิทยาลัยกู้หมิงเอ่ยขึ้นดวงตาเป็นประกายวาววับมองออกไปนอกป้อม แผนกมารยาทออกมาพร้อมหน้าขนาดนี้ฉันว่าต้องเป็นผู้นำระดับสูงของเมืองจิ่วเฉิงแน่ๆอย่าเดาส่งเดชไปหน่อยเลย เรื่องนี้ฉันพอรู้มาบ้างฉินจะเปิดหน้าต่างป้อมยามมองออกไปที่ภาพอันงดงามตรงหน้าวันนี้จะมีคณะนักศึกษาแลกเปลี่ยนจากต่างประเทศมาเยือน วิทยาลัยจะจัดการแข่งขันแลกเปลี่ยนฉันต้องขึ้นเวทีเป็นตัวแทนสายศิลปะการต่อสู้ด้วย เมื่อวันเหยาจิงมาบอกฉันเรื่องนี้ หืม ตอนนี้นายมีหน้ามีตาถึงขนาดนี้เชียวเหรอกู้หมิงหันมามองด้วยสีหน้าไม่พอใจรู้เรื่องสำคัญมาตั้งแต่เมื่อวันทำไมถึงไม่บอกล่วงหน้ากันบ้างล่ะนายไม่ได้ถาม ฉันจะบอกทำไมฉินจะกลอกตาใส่ทันใดนั้นเขาก็เหลือบเห็นร่างเล็กๆวิ่งเข้ามาในป้อมยามดวงตาจึงสว่างวาบขึ้นทันที อยู่ซวงซวง ฉินจะลุกพรวดขึ้นกำลังจะเอ่ยทักแต่อยู่ซวงซวงที่เพิ่งก้าวเข้าประตูมาเห็นเขาเข้าก็รีบหันหลังกลับทันทีขอโทษค่ะฉันมาผิดที่จะปล่อยให้สาวน้อยคนนี้หนีไปง่ายๆได้อย่างไรฉินจะไม่ลังเลแม้แต่น้อยก้าวยาวๆไปคว้าตัวอยู่ซวงซวงกลับมาโดยไม่พูดไม่จา จะรีบไปไหนเล่าอยู่ซวงซวงถูกจับตัวไว้เธอพยายามฝืนยิ้มพลางเอ่ยวันนี้บังเอิญจังเป็นเวรของพี่พอดีเลยนะคะใช่บังเอิญมาก ฉันรอวันนี้มานานแล้วฉินจะยิ้มมุมปากพลางยื่นมือทั้งสองข้างจับแก้มของอยู่ซวงซวงบีบเบาๆน้องควรอธิบายเรื่องพาดหัวข่าวในหนังสือพิมพ์วิทยาลัยเมื่อวันก่อนให้พี่ฟังหน่อยไหม โอ้ยโอ้ยเจ็บนะอย่าบีบแก้มงี้สิใบหน้าเล็กๆน่ารักของอยู่ซวงซวงบิดเบี้ยวเธอดิ้นรนพยายามต่อยเตะป้องกันตัวอย่างไรก็ตามหมัดเท้าเล็กๆของเธอที่ทุบบอลงบนร่างของฉินจานั้นอ่อนระทวยราวขนนกไม่อาจทำให้เขาสะเทือนได้แม้แต่น้อยกู้หมิงยืนมองทั้งสองคนต่อสู้กันอย่างไร้เหตุผลด้วยความตะลึง ในมหาวิทยาลัยไห่เฉิงอยู่ซวงซวงถือเป็นดาวรุ่งที่มีชื่อเสียงในฐานะแกนนำคนสำคัญของแผนกข่าวสารแม้เพิ่งเขียนพาดหัวข่าวได้ไม่นานแต่เธอก็สร้างชื่อเสียงไว้มากมายผ่านกิจกรรมต่างๆของแผนกเมื่อเห็นฉินจ่าและอยู่ซวงซวงสนิทสนมกันถึงเพียงนี้กู้หมิงถึงกับงุนงง ตั้งแต่เมื่อไหร่กันที่ไอ้หนุ่มนี่สนิทกับคนในสหภาพนักศึกษาขนาดนี้เมื่อไม่นานมานี้ได้สนิทกับหัวหน้าแผนกถึง2คนตอนนี้ยังได้คุยเล่นกับสาวสวยแผนกข่าวอีกทำไมมีแต่เขาคนเดียวในแผนกตรวจสอบวินัยที่โดดเดี่ยวกู้หมิงกลืนน้ำลายอย่างขมขื่นแล้วไอ แห้งๆเหล่าชิ้นปล่อยเธอจะมายืนเล่นกันกลางวันแสกๆได้ไง แผนกข่าวคงมีธุระต้องทำในช่วงที่แขกมาเยือนตอนเช้านี้อย่าไปกวนเธอเลยฉินจ่าหันมามองกู้หมิงด้วยสายตาประหลาด รับรู้ได้ถึงความริษยาในน้ำเสียงของอีกฝ่ายในจังหวะนั้นฉินจ่าจึงถือโอกาสปล่อยหยูซวงซวงไป เมื่อครู่เขาบีบแก้มเธอไปหลายทีนั่นก็พอแล้วตอนนี้ระบายความแค้นได้แล้วก็ควรปล่อยคนไปท้ายที่สุดหยูซวงซวงก็เป็นผู้หญิงอีกทั้งตอนนี้มีสาวงามแผนกมารยาทอยู่หน้าป้อมต้องรักษาภาพลักษณ์กันบ้างหยูซวงซวงที่หลุดพ้นจากการถูกรังแกรีบกระโดดหลบไปอีกด้านพลางลูบแก้มตัวเองด้วยความโมโห บ้าเอ้ยรู้จักคำว่าเกรงใจบ้างไหม บีบหน้าฉันจนเจ็บไปหมดแล้วเนี่ยหยูซวงซวงหันไปจ้องกู้หมิงพลางกล่าวนี่ก็อีกคนในฐานะสมาชิกแผนกตรวจสอบวินัยเห็นเขารังแกฉันแบบนี้ทำไมไม่รีบห้ามไว้ฉันจะฟ้องหัวหน้าแผนกด้วยกู้หมิงกำลังจะทักทายแนะนำตัวอย่างเป็นทางการแต่กลับโดนต่อว่าเสียก่อน เขาอึ้งไปชั่วขณะคำพูดที่เตรียมไว้ถูกกลืนกลับลงคอทำเอารู้สึกอัดอั้นไปหมดเห็นหยูซวงซวงทำท่าเหมือนลูกแมวโกรธฉินจะได้แต่ส่ายหน้าแล้วนั่งลงพอเลยอย่ามาทำเป็นโวยวายที่เธอแอบเขียนข่าวลับหลังฉันก็ควรคิดถึงวันนี้ไว้บ้างแล้วนี่มาที่ป้อมยามแต่เช้าทำไมกัน จะทำไมอีกล่ะ ก็เรื่องนักศึกษาแลกเปลี่ยนไงคะหยูซวงซวงบ่นงึมงำอย่างขัดใจเห็นฉินจะนั่งอย่างสบายอกสบายใจเธอยิ่งรู้สึกหงุดหงิดแต่เมื่ออนึกถึงความแตกต่างด้านพลังระหว่างทั้งสองเธอจึงได้แต่กลืนความไม่พอใจลงคอแล้วพูดต่อนักศึกษาแลกเปลี่ยนกำลังจะมาถึงหัวหน้าแผนกสั่งให้ฉันมาติดตามกระบวนการทั้งหมดตอนที่พวกเขามาถึงคณบดีและอธิการบดีก็จะอยู่ที่นี่ด้วย จากนั้นประธานสหภาพนักศึกษาจะพานักศึกษาแลกเปลี่ยนไปเยี่ยมชมวิทยาลัย บทที่ 33 ท่านประธานก็มาหรือกู้หมิงดูประหลาดใจเล็กน้อยเขาหันไปมองฉินจะด้วยสีหน้าลังเลเหล่าฉินพวกเราออกไปข้างนอกกันก่อนดีไหมถ้าท่านประธานมาเห็นว่าคนของแผนกตรวจสอบวินัยไม่อยู่แล้วก็ก่อนที่กู้หมิงจะพูดจบชายหนุ่มคนหนึ่งก็เดินเข้ามาจากด้านนอก อ้อสมาชิกแผนกตรวจสอบวินัยสองคนก็อยู่ที่นี่ด้วยหรือท่านประธานทำไมถึงมาที่นี่ตั้งแต่เช้าเลยคะดวงตาของหยูซวงซวงเป็นประกายวาววับเธอรีบต้อนรับอย่างกระตือรือร้นกู้หมิงเห็นชายหนุ่มเดินเข้ามาก็รีบดึงฉินจะลุกขึ้นยืนอรุณสวัสดิ์ครับท่านประธาน ชายหนุ่มยิ้มพลางมองสำรวจทั้งสามคน เมื่อเห็นว่าแก้มของหยูซวงซวงมีรอยแดงเล็กน้อยเขาจึงถามขึ้นซวงซวงแก้มเธอเป็นอะไรไปเขาหยิกฉันค่ะหยูซวงซวงรีบชี้นิ้วไปทางฉินจ่าตอนนี้ฉินจ่ากำลังจ้องมองชายหนุ่มตรงหน้าเมื่อได้ยินเสียงฟ้องของเธอเขาก็หัวเราะ แห้งๆท่านประธานผมแค่หยอกสวงสวงเล่นๆไม่ได้ตั้งใจใช้แรงมากแค่รอยแดงนิดหน่อยเดี๋ยวก็หายครับงั้นหรือชายหนุ่มพยักหน้ารับรู้หยูซวงซวงเกือบจะร้องให้ริมฝีปากเล็กๆเบะออกมาแต่ไม่กล้าประท้วงอะไรฉินจะอดไม่ได้ที่จะมองสำรวจชายหนุ่มตรงหน้าอย่างละเอียด หลี่จงเหิงผู้ที่ยืนอยู่จุดสูงสุดของสหภาพนักศึกษามหาวิทยาลัยไห่เฉิงกลับดูเป็นคอนอสบายๆเกินคาดชีวประวัติของหลี่จงเถือเป็นตำนานต่างจากหลิวชิงจื้อที่มีพรสวรรค์และเป็นลูกหลานตระกูลเซียนครอบครัวของหลี่จงเหิงยากจนข้นแค้นพ่อแม่ล้วนเป็นสามัญชนธรรมดา ในบรรพบุรุษสามชั่วคนของเขามีเพียงหลี่จงเหิงคนเดียวที่มีพรสวรรค์ทรัพยากรที่ได้รับจึงค่อนข้างจำกัดแต่ถึงจะมีทรัพยากรน้อยนิดเขาก็อาศัยเพียงพรสวรรค์และความพยายามจนได้เข้ามหาวิทยาลัยไห่เฉิงในฐานะนักศึกษาพิเศษสายเซียนและก้าวขึ้นมาเป็นประธานสหภาพนักศึกษา ไม่เพียงเท่านั้นยังมีข่าวลือว่าหลี่จงเหิงเป็นผู้ฝึกฝนสายเซียนระดับ 4 ที่แข็งแกร่งที่สุดและอาจจะทะลุถึงระดับ 5 ได้ทุกเมื่อ ตอนนี้เมื่อหลี่จงเหิงเห็นฉินจ่าจ้องมองตนเขาก็ยื่นมือออกมาอย่างเป็นมิตรพลางกล่าวว่าคุณคงเป็นฉินจ่าใช่ไหมช่วงนี้ผมได้ยินชิงจื้อพูดถึงคุณ บ่อยๆเมื่อ2 วันก่อนคณบดีก็เล่าว่าคุณมีความสามารถไม่ธรรมดาเมื่อวานเหยาจิงบอกว่าวันนี้คุณจะมาเข้าเวรผมเลยแวะมาพบท่านประธานชมเกินไปแล้วผมเป็นแค่ลูกน้องธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งไม่มีอะไรพิเศษหรอกครับ ฉินจากกระแอมาเบาๆพลางจับมือตอบรับอย่างสุภาพนั่นสิคะคนนี้แค่ฝึกฝนวิถีมันเท่านั้นไม่ได้เก่งกาจอะไรหรอกอยู่ซวงซวงรีบสอดปากขึ้นมาเหมือนกลัวว่าตัวเองจะถูกลืมน่าเสียดายที่หลี่จงเหิงแทบไม่สนใจคำพูดของเธอเพียงกล่าวอย่างสุภาพว่าซวงซวงอีก10 นาทีนักศึกษาแลกเปลี่ยนจะมาถึงแล้ว เธอออกไปเตรียมการก่อนฉันมีเรื่องจะคุยกับฉินจะเดี๋ยวค่อยคุยกับเธอทีหลัง เมื่อเห็นหลี่จงเหลิงไล่ตนอย่างชัดเจนอยู่ซวงซวงก็ทำหน้าไม่พอใจแต่เมื่อประธานสหภาพพูดเช่นนั้นเธอก็ได้แต่บ่นพึมพำทำหน้าบูดบึ้งเดินออกจากห้องเวรกู้หมิงเห็นอยู่ซวงซวงถูกไล่ออกไปก็ฉลาดพอที่จะเดินตามออกไปด้วยเมื่อเหลือเพียง2 คนในห้องเวรหลี่จงเหิงหันมามองฉินจ่า เหยาจิงคงแจ้งเรื่องการแข่งขันแลกเปลี่ยนกับคุณแล้วเมื่อวานการแข่งจะจัดช่วงบ่ายคุณต้องขึ้นเวทีด้วย ผมได้ข่าวว่าตัวแทนสายศิลปะการต่อสู้จากอาณาจักรอินทรีเป็นแค่ระดับ2คุณพยายามอย่าทำให้เขาแพ้หมดรูปคู่ต่อสู้แค่ระดับ2เหรอครับฉินจะแสดงความประหลาดใจ ศิลปะการต่อสู้ของอาณาจักรอินทรีอ่อนแอถึงขนาดนั้นเลยหรือระดับ2ก็เป็นตัวแทนได้ด้วยหรืออย่าเข้าใจผิดนักสู้ของอาณาจักรอินทรีไม่ได้อ่อนแอแต่ตัวแทนสายศิลปะการต่อสู้คนนี้พิเศษเขาเป็นสมาชิกราชวงศ์หลี่จงเหิงอธิบายพลางหยิบโทรศัพท์มือถือออกมา ขอเบอร์โทรศัพท์คุณหน่อยผมจะส่งรายชื่อนักศึกษาแลกเปลี่ยนไปให้มีข้อมูลของพวกเขาอยู่ในนั้นคุณจะได้ดูไว้ก่อนครับฉินจ่าพยักหน้าแล้วบอกเบอร์โทรศัพท์ไปเขาไม่ได้สนใจว่าคู่ต่อสู้จะเป็นใครจะเป็นราชวงศ์หรือไม่ก็ตามขอแค่ขึ้นเวทีสู้กันก็พอ คู่ต่อสู้แค่ระดับ2พอดีกับกำลังของเขาถ้าฝ่ายตรงข้ามแข็งแกร่งเกินไปเขาคงรับมือไม่ไหวอย่างน้อยในนามการแลกเปลี่ยนฉันมิตรถ้าได้ปะทะกันจริงๆฉินจ่าก็ไม่แน่ใจว่าจะยั้งมือไว้ได้หรือไม่ไม่นานนักฉินจ่าก็ได้รับรายชื่อนักศึกษาแลกเปลี่ยนจากหลี่จงเหิงเขารีบบันทึกเบอร์อีกฝ่ายไว้ด้วย ดูข้อมูลให้ละเอียดและอย่าเผยแพร่ออกไปหลี่จงเหิงพูดด้วยน้ำเสียงจริงจังนักศึกษาแลกเปลี่ยนกลุ่มนี้จะอยู่ในวิทยาลัยสักระยะมีคนของราชวงศ์รวมอยู่ด้วยเป็นเรื่องละเอียดอ่อนทางวิทยาลัยให้ความสำคัญมากครับผมจะอ่านแล้วลบทิ้งทันทีฉินจะตอบรับก่อนถามต่อ ท่านประธานมีอะไรจะบอกอีกไหมครับไม่มีแล้วหลี่จงเหิงส่ายหน้าแล้วถามขึ้นอย่างไม่มีปี่มีขลุ่ย จริงสิ ผมอยากถามอะไรคุณหน่อยคุณสนใจตำแหน่งรองหัวหน้าแผนกตรวจสอบวินัยไหมหาฉินจะจ้องมองด้วยสีหน้างุนงงนี่หลี่จงเหิงจะมาเสนอตำแหน่งให้เขาแบบนี้เลยหรือชิงจื้อเป็นคนบอกผมเรื่องนี้มาผมเลยอยากรู้ความเห็นของคุณหลี่จงเหิงพูดพร้อมรอยยิ้ม โดยทั่วไปแต่ละแผนกในสหภาพนักศึกษาจะมีรองหัวหน้า2 คนในบรรดาทุกแผนกแผนกตรวจสอบวินัยถือว่ายุ่งที่สุดถ้าคุณยินดีช่วยแบ่งเบาภาระชิงจื้อ ผมคิดว่าเธอคงดีใจมากพูดจบหลี่จงเหิงก็เดินออกไปคุณไม่ต้องรีบตอบลองคิดดูสัก 2-3 วันเมื่อชิงจื้อกลับมาจากลาพัก เธอจะมาคุยกับคุณเองค่อยตอบตอนนั้นก็ไม่สาย เห็นหลี่จงเหิงเดินจากไปฉินจ่าก็ขมวดคิ้วครุ่นคิดเรื่องที่หลิวชิงจื้อจะให้เขาเป็นรองหัวหน้าแผนกนี่น่าสนใจไม่น้อยอย่างน้อยถ้าได้เป็นรองหัวหน้าเขาก็ไม่ต้องมายืนเข้าเวรแบบนี้แต่งานคงจะยุ่งขึ้นแน่ๆแถมดูท่าหลิวชิงจื้อคงจะผลักภาระงานมาให้เขาหมดนิสัยเธอเป็นแบบนั้นเป็นไปได้สูงมาก คงต้องหาข้ออ้างปฏิเสธดีกว่าขณะกำลังครุ่นคิดเสียงจอแจก็ดังขึ้นจากระเบียงนอกหน้าต่างฉินจะเงยหน้าขึ้นมองก็เห็นขบวนคนกว่า20คนเดินผ่านมานั่นคงเป็นคณะนักศึกษาแลกเปลี่ยนจากอาณาจักรอินทรีมองดูแล้วทุกคนในขบวนล้วนมีผมสีทองอันเป็นลักษณะเด่นของชนชาติยุโรปตะวันตก มีนักศึกษาประมาณ15คนที่เหลือน่าจะเป็นอาจารย์ผู้ดูแลท่าทางการเดินของพวกเขาดูเชิดหยิ่งอยู่บ้างร่างกายแผ่รัศมีอำนาจการเดินแถวอย่างองอาจสง่างามราวกับทหารออกศึกแต่พอเจอกับน้องๆแผนกมารยาทต้อนรับที่ประตูใหญ่ของวิทยาลัยบรรยากาศอันน่าเกรงขามของพวกเขาก็แทบจะพังครืนลงมาทันที ก็ไม่แปลกแผนกมารยาทนั้นเหนือชั้นเกินไปสาวน้อยทั้ง12คนล้วนมีรูปร่างหน้าตาดีสวมชุดสุภาพแต่งดงามทั่วร่างแผ่กลิ่นอายเสน่ห์ของทั้งสายเซียนสายปีศาจและสายศิลปการะต่อสู้เมื่อต้องเผชิญหน้ากับพวกเธอใครจะกล้าวางท่าแข็งกร้าวหากพวกเธอตะโกนคำว่ายินดีต้อนรับขึ้นมาพร้อมกันคงมีหลายคนใจเต้นระทึก แน่ๆบทที่34เมื่อมาถึงที่นั่นภาพที่เห็นทำให้ตกตะลึงบรรยากาศในกลุ่มนักศึกษาแลกเปลี่ยนดูสับสนวุ่นวายแม้แต่อาจารย์ในคณะก็ยังรู้สึกเขินอายเมื่อต้องเผชิญหน้ากับการต้อนรับอย่างเป็นทางการจากแผนกมารยาทแม้อาจารย์อาวุโสหลายท่านจะปรับตัวได้อย่างรวดเร็วแต่นักศึกษาในคณะกลับทำไม่ได้ โดยเฉพาะนักศึกษาชายที่ยืนมองตาค้างราวกับถูกสะกดจนต้องเข้าแถวด้วยความงุนงงส่วนนักศึกษาหญิงแม้จะดูดีกว่าเล็กน้อยแต่ก็อดรู้สึกอิจฉาไม่ได้แม้นักศึกษาหญิงในคณะแลกเปลี่ยนจะมีรูปร่างหน้าตาดีแต่ก็ยังห่างชั้นเมื่อเทียบกับสมาชิกแผนกมารยาที่ผ่านการคัดเลือกและแต่งกายอย่างงดงาม ในจังหวะนั้นเองหวังชงกัวพร้อมคณะผู้บริหารมหาวิทยาลัยไห่เฉิงก็ปรากฏตัวที่ประตูใหญ่อาจารย์วิลเลียมผมรอท่านอยู่นานแล้วยินดีต้อนรับยินดีต้อนรับหวังชงกัวทักทายด้วยรอยยิ้มอบอุ่นชายวัยกลางคนจากคณะแลกเปลี่ยนรีบก้าวเข้ามากอดทักทายอย่างสนิทสนมพูดภาษาจีนได้คล่องแคล่ว คุณหวังไม่ได้พบกันนานเลยนะครับ มหาวิทยาลัยไห่เฉิงเป็นหนึ่งในสถาบันชั้นนำของอาณาจักรหลงนี่เป็นครั้งแรกที่ผมมาเยือน ช่างน่าตื่นตาจริงๆความอึดอัดที่เกิดขึ้นก่อนหน้าจางหายไปทันทีเมื่อผู้บริหารทั้งสองพบกันหลังจากทักทายกันพอสมควรหวังชงกัวก็นำคณะแลกเปลี่ยนเข้าสู่มหาวิทยาลัย ขณะนั้นหลี่จงเหิงและสมาชิกสหภาพนักศึกษาหลายคนก็เข้ามาร่วมต้อนรับเพราะหน้าที่หลักในการดูแลแขกเป็นของสหภาพนักศึกษาท้ายที่สุดแล้วหวัดงงกัวเป็นถึงคณบดีการให้ท่านมาต้อนรับนักศึกษาแลกเปลี่ยนด้วยตัวเองคงดูไม่เหมาะสมเมื่อกลุ่มแขกค่อยๆเคลื่อนตัวเข้าสู่มหาวิทยาลัยพร้อมเสียงพูดคุยและหัวเราะสมาชิกแผนกมารยาทก็ ค่อยๆเดินตามไปอยู่ซวงผู้รับผิดชอบการบันทึกภาพอยู่ท้ายขบวนพร้อมกล้องบนบ่าเป็นระยะระยะเธอจะปรับตำแหน่งและมุมกล้องเพื่อให้ได้ภาพที่สมบูรณ์ฉินจ่าที่ยืนดูอยู่หน้าป้อมยามเห็นทุกคนเดินเข้าไปในวิทยาลัยแล้วจึงออกมามองตามขบวนที่กำลังเคลื่อนไปด้วยความรู้สึกประหลาดใจ ไม่รู้ว่าเป็นภาพลวงตาหรือไม่เขาเห็นถังเสี่ยวหยูอยู่ในกลุ่มสหภาพนักศึกษาและดูเหมือนเธอจะสนิทสนมกับนักศึกษาชายคนหนึ่งในคณะแลกเปลี่ยนเป็นพิเศษเหล่าฉินแค่สาวต่างชาติไม่กี่คนเองมีอะไรน่าดูนักหรือกู้หมิงเดินเข้ามาพูดผู้หญิงต่างชาติพวกนั้นก้นใหญ่เกินไป ในวิทยาลัยเรามีสาวสวยตั้งเยอะ นายจะสนใจทำไม ฉินจ่าอึ้งไปชั่วขณะไม่รู้จะหัวเราะหรือร้องให้ดีเขาเงยหน้ามองอีกฝ่ายใครบอกว่าฉันกำลังมองสาวต่างชาติแค่รู้สึกแปลกใจที่เห็นถังเสี่ยวหยูอยู่ในทีมต้อนรับของวิทยาลัยทั้งที่เธอไม่ได้เป็นสมาชิกสหภาพนักศึกษานะถังเสี่ยวหยู เธอมาอยู่ในทีมต้อนรับได้ยังไง นายต้องเห็นผิด แน่ๆสีหน้ากู้หมิงดูแปลกๆเขาพูดต่ออีกอย่างคนเขาไม่สนใจนายมานานแล้วยังจะจำเธอได้อีกเหรอพูดจบกู้หมิงก็มองไปทางอยู่ซวงซวงที่กำลังยุ่งอยู่กับการถ่ายภาพอยู่ไกลๆถ้าจะให้พูดตรงๆน้องซวงซวงก็น่ารักดีนะตอนที่เธอโดนแกล้งแบบนั้นก็ไม่ได้โกรธอะไรเห็นอยู่ว่าเธอสนใจนายน่าจะจัดการเรื่องนี้ซะ ฉินจ่าอึ้งอีกครั้งและส่ายหน้าไม่สนใจเพื่อนร่วมห้องที่พูดจาไม่เข้าเรื่องเวลาผ่านไปอย่างรวดเร็วจนถึงเที่ยงวันฉินจ่าเพิ่งเลิกเรียนและได้ตรวจสอบรายชื่อคณะนักศึกษาแลกเปลี่ยนรวมทั้งหมด 21 คนนำโดยคณบดีวินเลียมพร้อมคณาจารย์ที่มีชื่อเสียงในระดับนานาชาติจากอาณาจักรอินทรีอีก 4 ท่าน ส่วนนักศึกษาแลกเปลี่ยนมี 15 คนแบ่งเป็นชาย 9 คนหญิง 6 คนทุกคนมีพลังระดับ 3 ขึ้นไปล้วนเป็นผู้มีพรสวรรค์ที่ผ่านการคัดเลือกมาอย่างพิถีพิถัน มีเพียงคนเดียวที่แตกต่างออกไปนั่นคือเจมส์คู่ต่อสู้ของฉินจ่าแม้จะมีพลังศิลปะการต่อสู้เพียงระดับ 2 แต่ในฐานะสมาชิกราชวงศ์เขามีอิทธิพลอย่างมากในคณะแม้แต่ทางการของอาณาจักรหลงยังให้ความสนใจเป็นพิเศษที่น่าประหลาดใจคือเจมส์ยังดำรงตำแหน่งประธานสหภาพนักศึกษาของวิทยาลัยวิลเลียมด้วยแม้ว่าเมื่อเทียบกับมหาวิทยาลัยไห่เฉิงที่เน้นความเป็นอิสระของนักศึกษาสหภาพนักศึกษาของวิทยาลัยวิลเลียมจะเป็นเพียงองค์กรนักศึกษา ธรรมดาธรรมดาก็ตามเนื่องจากจะมีการแข่งขันแลกเปลี่ยนในช่วงบ่ายทางวิทยาลัยจึงงดการเรียนการสอนฉินจะเห็นว่าใกล้เวลาแล้วจึงเก็บของเตรียมออกไปทานข้าวพอดีกับที่เหยาจิงปรากฏตัวที่ปลายทางเดินอีกด้านตอนที่เขาเดินออกมาการเผชิญหน้ากันอีกครั้งทำให้ทั้งคู่รู้สึกประหลาดใจเล็กน้อย รู้ได้ยังไงว่าฉันจะมาเหยาจิงยิ้มมุมปากพลางเดินเข้ามาใกล้ไม่ได้รู้หรอกครับ ผมกำลังจะไปทานข้าวที่โรงอาหารแล้วบังเอิญเจอคุณฉินจะส่ายหน้าพลางถามหัวหน้าแผนกเหยาตอนนี้ยังพักเที่ยงอยู่เลย ทำไมมาหาผมเร็วจัง การแข่งขันจะเริ่มแล้วเหรอครับ เริ่มบ่าย 2 โมง แต่ในฐานะเจ้าภาพเราต้องเตรียมพร้อมไว้ก่อนเหยาจิงพูดพลางปล่อยพลังออร่าชุดแข่งขันปรากฏขึ้นในมือเธอนี่เป็นชุดพิเศษสำหรับการแข่งขันแลกเปลี่ยนอย่าลืมเปลี่ยนก่อนไปที่สนามประลองนะมีทั้งหมด5คู่2คู่สำหรับสายเซียน2คู่สำหรับสายปีศาจและคู่ของคุณเป็นตัวแทนสายศิลปะการต่อสู้คู่เดียว อย่าทำให้ผิดหวังล่ะ เข้าใจแล้วครับฉินจะรับชุดมาพลางมองเธอเล็กน้อยต้องยอมรับว่าเหยาจิงดูงดงามสมบูรณ์แบบจากศีรษะจรดปลายเท้าน่าเสียดายที่เธอชอบสร้างความวุ่นวายไม่มีใครรู้ว่าเธอจะคิดแผนอะไรขึ้นมาอีกเหยาจิงสังเกตเห็นสายตาของฉินจะเธอไม่แสดงท่าทีใดๆแต่กลับถามด้วยน้ำเสียง เรียบๆมีอะไรชอบฉันเหรอไม่มีอะไรหรอกครับฉินจะยิ้มแห้งๆนึกเสียใจที่มองเธอนานเกินไปแล้วรีบก้มหน้าลงเดี๋ยวก่อนบอกมาให้ชัดเจนเหยาจิงคว้าแขนเขาไว้พลางถามด้วยรอยยิ้มคิดว่าฉันสู้หลิวชิงจื้อไม่ได้หรือมีปัญหาอะไรกับฉันหัวหน้าแผนกเหยาครับ ผมจะกล้ามีปัญหากับคุณได้ยังไงฉินจะตอบด้วยรอยยิ้ม ขืนใจหายใจคว่ำนี่เธอจะมารุกเขาแบบไม่มีสาเหตุได้อย่างไรหัวหน้าแผนกเหยาอะไรกันเหยาจิงแกล้งทำเสียงดุมุมปากยกขึ้นเล็กน้อยถ้าวันนี้ไม่พูดให้ชัดเจนฉันจะไม่ปล่อยเว้นแต่จะเลี้ยงข้าวฉันตั้งแต่เช้าฉันยุ่งกับการต้อนรับคณะแลกเปลี่ยนจนแทบหายใจไม่ออกหิวจะแย่แล้ว แค่จะหาข้าวกินฟรีต้องทำเรื่องวุ่นวายขนาดนี้เลยหรือคุณเป็นถึงหัวหน้าแผนกนะจะมาขอส่วนลดทำไมฉินจะพูดอะไรไม่ออกจำต้องยอมแพ้ได้ครับผมเลี้ยงเองไปโรงอาหารกันเลยไหมครับโอกาสที่ฉันจะให้เลี้ยงข้าวหายากนะแล้วคุณจะพาฉันไปโรงอาหารเหรอเหยาจิงทำหน้าดูถูกพลางลากเขาไปที่ทางเดินไปกัน แต่เราจะนั่งแท็กซี่ไปไหเฉิงเทียนตี้ถ้าไม่ได้กินของดีๆจะขอโทษหัวใจที่บอบช้ำของฉันไม่ได้นะ บทที่ 35 ผ่านไปกว่าครึ่งชั่วโมงฉินจะนั่งอยู่ในร้านอาหารหรูชื่อดินแดนแห่งความอุดมสมบูรณ์ที่ไหเฉิงเทียนตี้ใบหน้าเต็มไปด้วยเส้นสายความกังวลแม้จะรู้ตัวว่ากำลังจะติดกับแต่หลุมพรางตรงหน้านี้ลึกเกินกว่าที่คาดไว้มากตอนแรกฉินจะไม่ได้คิดอะไรมากนัก แค่มื้ออาหารธรรมดาค่าใช้จ่ายคงไม่มากเท่าไหร่เหยาจิงอาจจะเป็นคนเรื่องมากการเลี้ยงข้าวเธอสักมื้อคงไม่ใช่เรื่องใหญ่แต่พอฉินจะเห็นเมนูเขาถึงกับรู้สึกเสียใจที่คิดง่ายเกินไปเมนูในดินแดนแห่งความอุดมสมบูรณ์เต็มไปด้วยอาหารธรรมดาธรรมดาแต่ราคานั้นแพงเกินคาด อาหารว่างราคาเกิน100 เหรียญส่วนอาหารจานหลักพิเศษหลายรายการราคาพุ่งถึงหลักพันนี่มันมื้ออาหารที่ไหนกันชัดเจนว่านี่คือการปล้นเหยาจิงกำลังจะกินให้เขาหมดตัวฉินจะรู้สึกกังวลใจแต่เหยาจิงไม่เปิดโอกาสให้เขาได้คิดมากเธอนั่งลงข้างๆกั้นทางหนีของเขาไว้อย่างแนบเนียน ยามนี้สาวงามเหยาจิงกำลังพลิกดูเมนูอย่างอารมณ์ดีขาเรียวงามทั้งสองข้างไขว่ห้างใต้โต๊ะแกว่งไปมาเป็นจังหวะในขณะที่เธอยังไม่ทันสั่งอาหารฉินจะจ้องมองที่นั่งว่างฝั่งตรงข้ามพลางหัวเราะแห้งๆหัวหน้าแผนกเหยาไม่คิดจะนั่งฝั่งตรงข้ามบ้างหรือครับ การที่เรานั่งติดกันแบบนี้ดูจะไม่เหมาะสมนัก ทำไมล่ะนายเขินหรือเตรียมจะวิ่งหนีเหยาจิงเงยหน้าขึ้นยิ้มปิดเมนูลงแล้วกล่าวไม่ต้องกังวลไปฉันไม่ทำให้นายเจ็บตัวหรอก แค่สั่งอาหารจานหลัก4อย่างกับซุป1ถ้วย 3,000 เหรียญก็พอพอพูดจบกลุ่มคนกว่า20คนก็เดินเข้ามาในร้านดินแดนแห่งความอุดมสมบูรณ์ เชิญทางนี้ครับมีห้อง VIP ว่างอยู่3ห้องเมื่อได้ยินเสียงพนักงานต้อนรับทั้งฉินจ่าและเหยาจิงต่างเงยหน้าขึ้นมองเอ๊ะนั่นไม่ใช่ประธานหรือทำไมเขาถึงพานักศึกษาแลกเปลี่ยนมาที่นี่ได้เหยาจิงแปลกใจไม่รอช้ารีบยกมือโบกเรียกประธานคะใช่แล้วคนที่มาคือหลี่จงเหิงประธานสหภาพนักศึกษาผู้มากด้วยฐานะ ในกลุ่มกว่า 20 คนที่ตามมามีนักศึกษาแลกเปลี่ยนจากดินแดนอินทรี15 คนที่เหลือเป็นสมาชิกสหภาพนักศึกษามหาวิทยาลัยไห่เฉิงทันทีที่ได้ยินเสียงเรียกหลี่จงเหิงหันไปมองตามเสียงโดยอัตโนมัติพอเห็นเหยาจิงนั่งอยู่กับฉินจะอย่างสนิทสนมหลี่จงเหิงถึงกับตกใจเล็กน้อย จากนั้นเขาก็เบือนหน้าหนีอย่างเงียบๆแซงทำเป็นไม่เห็นทั้งคู่ไม่ตอบรับแม้แต่น้อย ฉินจะนั่งอยู่บนเก้าอี้มองดูท่าทีของหลี่จงเหิงมุมปากกระตุกด้วยความขบขันตอนแรกคิดว่าประธานพานักศึกษาแลกเปลี่ยนมาทานอาหารเขาคงกลัวเหยาจิงจะก่อกวนผู้อื่นใครจะคิดว่าหลี่จงเหิงเพียงแค่เหลือบมองมาแวบเดียวแล้วรีบหลบหน้าหนีถูกต้องแล้วประธานสหภาพนักศึกษาผู้ยิ่งใหญ่แห่งมหาวิทยาลัยไหเฉิงถึงกับต้องหลบหน้า ฉินจ่ามั่นใจ 100% ว่าหลี่จงเหิงไม่ได้ละเลยเหยาจิงเพราะไม่อยากมีเรื่องแต่เพราะเขากลัวเธอต่างหากถึงได้รีบหลบหน้าไปแบบนี้ฉินจ่าอดตกตะลึงไม่ได้สมแล้วที่ได้ชื่อว่าเป็นราชินีแห่งสหภาพนักศึกษาแม้แต่ประธานยังต้องก้มหัวให้เมื่อเจอหน้า แต่สิ่งที่ทำให้ฉินจ่ากังวลใจยิ่งกว่าคือเขาเห็นถังเสี่ยวหยูอยู่ในกลุ่มด้วยเธอยืนอยู่ข้างๆชายหนุ่มผมทองหล่อเหลาในกลุ่มนักศึกษาแลกเปลี่ยนและกำลังสนทนากันอย่างสนิทสนมและไม่รู้ว่าบังเอิญหรือไม่ชายหนุ่มผมทองคนนั้นก็คือเจมส์คู่ต่อสู้ของเขา เมื่อเหยาจิงตะโกนเรียกหลี่จงเหิงแต่อีกฝ่ายเมินเฉยเธอย่อมไม่พอใจอย่างไรก็ตามเพื่อรักษาหน้าประธานเธอจึงไม่คิดจะทำให้หลี่จงเหิงอับอายเมื่อหันมาเห็นฉินจะกำลังจ้องมองถังเสี่ยวหยูเหยาจิงจึงถามขึ้นนายรู้จักผู้หญิงคนนั้นหรือหมายถึงถังเสี่ยวหยูน่าหรือ ฉินจะหันกลับมามองแล้วตอบช้าๆก็แค่คนรู้จักกันธรรมดาแปลกจังที่เธอมาอยู่กับกลุ่มนักศึกษาแลกเปลี่ยนได้จูๆท่าทางของนายบอกฉันว่าพวกนายไม่ได้เป็นแค่คนรู้จักธรรมดานะมุมปากของเหยาจิงยกขึ้นเป็นรอยยิ้มมีเลสไนถ้านายสนใจผู้หญิงคนนั้นฉันแนะนำให้คิดให้ ดีๆภูมิหลังของเธอไม่ธรรมดาเลยพ่อแม่ของเธอทำโรงกลั่นไวน์ในดินแดนอินทรีเป็นผู้ผลิตไวน์หลวงและมีสายสัมพันธ์กับขุนนางหลายคนครั้งนี้ที่เจมมาพ่อแม่ของเธอส่งเธอมาเป็นไกด์และล่ามให้โดยเฉพาะฉันคิดว่านายคงพอเดาได้ว่าพวกเขาวางแผนอะไรไว้ ฉินจ่าไม่ได้ตอบอะไรเพียงแต่แปลกใจที่ได้รู้ภูมิหลังของถังเสี่ยวหยูเขาไม่เคยคาดคิดว่าเธอจะมีพื้นเพเช่นนี้ในเวลานั้นเองถังเสี่ยวหยูที่ยืนอยู่หน้าเคาน์เตอร์กับคนกลุ่มใหญ่ก็สังเกตเห็นทางนี้เช่นกันเพราะเสียงเรียกของเหยาจิงเมื่อสบตากับฉินจะเธอดูอึดอัดใจเล็กน้อยและรีบหลบสายตาไป ทันใดนั้นเจมก็ดึงแขนเธอเบาๆก้มลงกระซิบบางอย่าง ไม่รู้ว่าเจมพูดอะไรแต่ถังเสี่ยวหยูฟังด้วยสีหน้าเรียบเฉยลังเลอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะเดินมาที่โต๊ะเมื่อมาถึงใกล้ๆเธอไม่มองฉินจ่าแต่หันไปพูดกับเหยาจิงหัวหน้าแผนกเหยาบังเอิญจังที่พบคุณที่นี่คุณเจมอยากเชิญคุณไปร่วมรับประทานอาหารที่ห้องรับรองพิเศษด้วยกันไม่ทราบว่าจะให้เกียรติหรือไม่คะ ไม่ว่างเหยาจิงปฏิเสธเสียงห้วนเธอดูจะขัดใจกับคำเชิญนี้จึงเอนตัวพิงฉินจะแล้วพูดยิ้มยิ้มวันนี้ฉันต้องอยู่เป็นเพื่อนแฟนกลับไปบอกเจมด้วยว่าขอบคุณในน้ำใจฉินจะที่ถูกเธอเอนพิงอยู่ถึงกับชะงักในใจคิดว่าผู้หญิงคนนี้กำลังทำอะไรพอได้ยินคำพูดของเธอเขาก็รู้สึกว่าท้องฟ้ามืดมิดลงทันที แย่แล้วเธอจะเล่นใหญ่จริงๆไม่เพียงแต่หลี่จงเหิงแต่ยังมีสมาชิกสหภาพนักศึกษาคอนออื่นๆอยู่ด้วยกันที่เธออ้างว่าเป็นแฟนกันไม่กลัวคนเข้าใจผิดหรือไงแต่ดูเหมือนฉินจะคิดมากเกินไปแม้เสียงของเหยาจิงจะไม่เบานัก แต่ในกลุ่มกว่า20คนนั้นรวมถึงหลี่จงเหิงนอกจากเจมที่สีหน้าเปลี่ยนไปแล้วคอนอ อื่นๆเหมือนไม่ได้ยินและไม่มองมาทางนี้เลยยิ่งไปกว่านั้นเห็นได้ชัดว่าพวกเขารู้ดีว่าเมื่อแม่มดสาวอารมณ์ดีไม่ควรเข้าไปยุ่งเกี่ยวด้วยทั้งเสี่ยวอยู่ที่ยืนอยู่ตรงหน้าดูประหลาดใจราวกับไม่คาดคิดว่าทั้งสองจะมีความสัมพันธ์เช่นนี้เธอเชื่อในคำพูดของเหยาจิงอย่างสนิทใจ เมื่อเห็นว่าเหยาจิงปฏิเสธคำเชิญและมีคู่นั่งเป็นผู้ชายถังเสี่ยวอยู่ก็ไม่พูดอะไรมากเพียงเหลือบมองฉินจ่าแวบหนึ่งแล้วหมุนตัวเดินกลับไปขณะที่เธอเดินกลับไปยังกลุ่มหลี่จงเหิงก็เจรจากับพนักงานร้านเสร็จแล้วและนำทีมขึ้นไปชั้นสองฉินจะมองตามกลุ่มคนที่เดินจากไปสีหน้าเขาดู แปลกๆเขาไม่ได้สนใจถังเสี่ยวหยูแค่มากินข้าวด้วยกันเขาไม่อยากยุ่งเกี่ยวกับเรื่องส่วนตัวของคนอื่นสิ่งที่เขาสนใจคือสายตาของเจมส์ที่มองมาอย่างเป็นศัตรูโดยเฉพาะหลังจากที่เหยาจิงอ้างว่าพวกเขาเป็นแฟนกันดวงตาของเจมส์แทบจะกินเลือดกินเนื้อ พระเจ้าผู้ชายคนนี้ชอบเหยาจิงหรือฉินจ่าถึงกับทึ่งในความกล้าของเจมส์กล้าคิดจะจีบเหยาจิงนี่ไม่ใช่ความกล้าหาญแต่เป็นความบ้าบิ่นชัดๆเหยาจิงอาจดูเหมือนดอกไม้งามแต่เธอเป็นดอกไม้พิษแม้แต่หลี่จงเหิงยังต้องหลบหน้าแต่เจมส์กลับคิดจะจีบเธอช่างไม่รู้จักคำว่าอันตรายเลย จริงๆแต่พอคิดอีกทีฉินจ่าก็รู้สึกโล่งใจ เจมส์และคนอื่นๆเป็นแค่แขกเหยาจิงไม่โง่ถึงขนาดจะแสดงนิสัยที่แท้จริงออกมาในงานต้อนรับด้านหนึ่งเหยาจิงมองดูหลี่จงเหิงพากลุ่มคนเดินขึ้นไปใบหน้าเธอแสดงความรังเกียจที่ซ่อนไม่มิดบ้าจริงเจมส์คนนี้เหมือนกาวติดแน่นไม่ยอมหลุดเลย ตอนเช้ามีสาวสวยในแผนกมารยาทตั้งเยอะแต่เขากลับจ้องมองฉันตาไม่กระพริบ เพื่อหลบเขาฉันถึงได้ขอแยกตัวออกมาจากประธานไม่นึกว่าจะเจอเขาที่นี่อีก แถมยังจะชวนไปกินข้าวด้วย เขาคิดว่าตัวเองเป็นใครกัน